สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1,200 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ เป็นรุ่น GLX ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ปุ่ม Start ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตู eco car สภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ เอกสารนะคะไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ Suzuki Swift นะคะเครื่องยนต์ 1,200 รุ่น GLX เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ